ปิ่น เก็จมณีโพสต์ซัดเดือด หลังเจเจตรินลั่นใครจะมาอยู่บ้านหลังนี้ก็ได้ เรียกได้ว่าเป็นดาราสาวนักแสดงนางแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคุณปิ่น เก็จมณี ดาราสาวนักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายและต้องบอกเลยว่าเป็นประเด็นร้อนแรงอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับกระแสข่าวลือคู่รักยุค 90 เซ็นใบหย่าแล้ว โดยตอนนี้ก็เป็นเพียงแค่พ่อและแม่ที่ดีของลูกๆเท่านั้น โดยในโซเชียลต่างก็โยงไปที่คู่รักอย่างเจปิ่นที่คบหากันมายาวนานกว่า 28 ปี และเพิ่งครบรอบแต่งงาน 22 ปีไปหมาดๆ ก่อนภาพดังกล่าวใน IG ของเจเจตรินจะถูกลบออกไปและเมื่อไปส่องในช่องติดตามของทั้งคู่ก็ได้มีการ unfollow Instagram กันแล้วเรียบร้อย อีกทั้งใต้ภาพใน Instagram ของปิ่น เก็จมณี ที่เจเจตรินมักจะเข้ามาคอมเมนต์หลายๆรูปก็หายไปเช่นเดียวกัน และทางด้านเจเจตรินก็ได้ออกมาไลฟ์พาทัวร์บ้านซึ่งในไลฟ์ก็มีบางช่วงบางตอนที่มีคำพูดชวนสงสัยว่าอาจจะหมายถึงปิ่นหรือเปล่าโดยทางด้านเจเจตรินก็ได้ออกมาไลฟ์เนื้อหาประมาณว่าขอต้อนรับเข้าสู่บ้านของผม เจ้าของบ้านเขามอบบ้านนี้ให้ผมแล้ว ใครจะมาก็มาได้ หลังบ้านก็มีลานอเนกประสงค์ จะมาก็มาได้ เจ้าของบ้านเขาก็ไม่อยู่บ้านแล้ว เขามอบให้เราดูแลและล่าสุดก็ทำเอาสะดุ้งเลยล่ะค่ะหลังปิ่น เก็จมณีได้ออกมาโพสต์ข้อความและภาพออกกำลังกายแบบสุดสตรอง พร้อมระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษใจความว่า ลืมอดีตของคุณให้อภัยตัวเอง และจากนี้ให้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งในขณะที่ในสตอรี่อินสตาแกรมเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพภาษาอังกฤษที่แปลได้ว่า ฉันแข็งแกร่งขึ้นเพราะฉันต้องเป็น ฉันฉลาดขึ้นเพราะความผิดพลาดของตัวเอง ฉันมีความสุขขึ้นเพราะฉันเอาชนะความเศร้า ฉันรู้และฉันฉลาดขึ้นเพราะว่าฉันได้เรียนรู้จากชีวิตของตัวเอง